สองคนนี้ ความรู้สึกของมินนี่คือจริงๆอ่ะฉันมีชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้นะแต่วันนี้ที่มีเขาอยู่ด้วยเหมือนฉันมีเพื่อนที่คอยแชร์
เฮ้ยหนูชอบคู่นี้อ่ะมันแบบ เจ้าชายผู้ไร้เดียงสากับหญิงสาวผู้แข็งแกร่ง
จำไว้ว่า อย่าคิดถึงท่าก่อนคิดถึงความรู้สึก ต้องทำให้ขนลุกให้ได้
เราวางสูงไว้ก่อนแล้วเราค่อย drop ลงถ้าเกิดมันเกินไปให้มีหวังมีความสุขมากขึ้น
ตอนนี้มันเศร้าไปหมดเลยขอ positivity ขอ
โอเค พี่หมูเนี่ยจะเป็นคนมองรายละเอียดภาพรวม
สุดท้ายแล้วมันคือความรักมันต้องมีความบวก positivity ความหวังมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแคมเปญอันนี้
อย่าบังหน้า
happy นะครับ happy ทุกคน happy ทุกคู่เลย
happy นะ happy ที่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้นะ
พอพี่หมูเข้าไปเนี่ยมันยังมีความร่าเริงทำให้รู้สึกว่าเออนี่เริ่มเป็นงานแต่งแล้ว
คือเราเขินเขาจริงๆไงแต่ว่าเราก็คือปล่อยให้เขาแบบจับตัวนู่นนี่นั่นคือความรู้สึกโคตรเขิน
เหลือเวลา9 นาทีครับ
มินนี่ขอยิ้มยังมีความสุขเลยทีเนี้ยยิ้มยังมีความสุขเลยมีความสุขมากดีมินนี่น่ารักมาก
หน้าพี่มินนี่ฟินมากดูออกหน้าแดงมันต้องมีอะไรกันแน่สองคนนี้
เนี่ย nice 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 เอาเมื่อกี้ตอนกำลังจะมา nice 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 ดีดี
หลังๆเขาเริ่ม get แล้วว่า love is happiness love make you shine
คราวนี้ขอ happy นะสองคนนี้
1 นาทีสุดท้าย
มาคัส very feminine มินนี่เป็นแบบ masculine ผู้ชายผู้ชายเท่
ๆดี very good บังหน้านิดนึงบังหน้านิดนึง
That is something if I need to do I will do it.
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าดีปุ๊บเราต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
Make it big
bigger
so fantasy very fantasy yeah
Push it, push it,
push it, keep going, keep going yes
Expand it.
Oh my
Yes.
Oh my God.
หมดเวลาครับ
Yeah.
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยคือแบบโอ้ย
ทุกอย่าง inner ล้วนๆ inner ของจริงด้วย
5 วิสุดท้ายที่เขาถ่ายเนี่ยกลัวไปเลยอ่ะพอเห็นภาพสุดท้ายเหมือนเขาพลิกบทปุ๊บ damn รูปเดียวอาจจะชนะเลยก็ได้
มินนี่แต่งหน้าจัดเวอร์วังมากแล้วก็จูบกันเละเครื่องสำอางเต็มหน้าไปหมดมันไม่สามารถจะส่งอารมณ์มาถึงเรา ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ก็ได้แค่นั้นน่ะ